สวัสดีครับ พบกับเอียนรัชคัดบอลเด็ดประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคมวันนี้ 7 คู่ครับ ก็จะมี 3 ลีกนะ หลักๆเลยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาถึงรอบเพลย์ออฟแล้วนะครับ รอบนี้ก็ใครผ่านรอบนี้ไปได้ก็เข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มทีมยักษ์ใหญ่จากลีกต่างๆ ก็จะลงมาเตะละนะครับ อ่ะก็ดูครับว่าด่านสุดท้ายตรงเพลย์ออฟนี่จะเป็นใครที่ได้ผ่านเข้าไปบ้างอย่างยังบอยกาลาคืนนี้ตี 2ดินาโมเคียฟกับซาลซ์บวกก็ตี 2แล้วก็เมาโมกับสปาร์ตาปรากเวลาเดียวกันนะครับก็เป็นทีมที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูกันละหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำกำไรมาในบอลที่เราไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยแต่ดูจากมาตรฐานลีกก็ สามารถทำกำไรได้นะครับบอลในรอบแบบนี้ไม่ยากจนเกินไปส่วนนอร์เวย์ครับวันนี้หยิบมาคู่หนึ่งโรเซนบอกเจอลิวสตอมนะเป็น2ทีมที่ต้องบอกว่าทุกวันนี้ก็เป็น2ทีมที่ตกต่ำนะครับในนอร์เวย์แต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าน่าเชียร์อยู่ไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็บราซิลเซเรบี3คู่ตอนตี 5หมดเลยมิลาโซกับโบตาโฟโกกูรานีกับซันโตแล้วก็อเมริกามิเนโรกับชาเปโคเอนเซ่นะครับนี่คือ7ตัวที่เราจะวิเคราะห์กันส่วนบอลเต็งฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เคยเข้ามาแล้วก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับได้กำไรแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันกันนะครับบอกเพื่อนๆด้วยนะครับช่วงนี้เข้าทุกตัวเข้าทุกวันวันละตัวนะครับวันละตัวเท่านั้นนะครับเมื่อวานก็กินเต็มๆนะครับวันนี้มาลุยกันต่อนะช่วงนี้ก็ทำกำไรไม่ได้นับแล้วนะครับว่าเข้ามากี่วันติดนะครับเชิญเช็คผลกันได้เลยนะครับทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับอยู่ในคอมเมนต์ครับทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บอลเต็งเข้าทุกวันครับตอนนี้วันนี้ดูว่าจะมาหรือไม่นะครับเช็คกันต่อลุยกันต่อได้นะครับกับเพื่อนๆอีก600กว่าท่านซึ่งอยู่ในกลุ่มว่ามีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันทัศนะนะครับต่างๆนานานะครับแล้วก็ผมก็จะคัดตัวที่สวยที่สุดให้ด้วยประจำวันวันละตัวเท่านั้นเองนะครับอ่ะวันนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรก็อยู่ใน7คู่นี้แหละครับแต่ว่าผมเลือกตัวเดียวที่สวยสุดก็เชิญรับกันได้นะครับอ่ะวันนี้มาลุยกันดีกว่า7ตัววันนี้จะเป็นอย่างไรตัวไหนน่าเชียร์ลุยกันเลยครับคู่แรกครับเริ่มมาที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเกมรอบเพลย์ออฟนัดแรกนะครับยังบอยเบิร์นครับพบกับกาลาตาสรายก็หวดกันเวลาตี 2ตรง ยังบอยนี่เป็นทีมอันดับ 11 ในบอลสวิตนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานไม่ดีเลยนี่ไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะครับผ่านมา5เกมแล้วครับยังไม่ชนะใครเลยทั้งที่ลีกสวิตนี่คู่แข่งแต่ละทีมนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับแต่ยังบอยยังไม่มีปัญญาที่จะชนะใครเลยครับในฤดูกาลนี้นะครับก็น่าเป็นห่วงตอนนี้มีแค่2คะแนนส่วนฝั่งกาลาตาสรายนี่ประเดิมซีซั่นไป2นัดละปรากฏว่าชนะทั้ง2เกมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไปเรื่อยๆสำหรับกาลาตาสรายมาตรฐานของทีมเนี่ยยังสูงอยู่หากเทียบกับคู่แข่งในลีกตัวเองนี่ถือว่าสบายๆครับชิลๆในเรื่องของผลงานในช่วง5นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าทีมเยือนเนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยอย่างเจ้าถิ่นนี่ไม่ต้องคุยแล้วนะครับเพราะว่าแพ้3เสมอ2ไม่ชนะใคร ส่วนทีมเยือนนี่ชนะ3แต่มีหลุดไปแพ้2เหมือนกัน ในเรื่องของ head to head ครับบอลคู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งเมื่อปี 2016 นะครับปรากฏว่าครั้งนั้นเนี่ยเสมอกันไป1-1นั่นเองก็หลายปีแล้วนะครับที่เจอกันไม่ได้เจอกันมานานละสำหรับบอลคู่นี้ ในเรื่องของตัวผู้เล่นครับสภาพทีมเจ้าบ้านตัวหลักอย่างโจเอลมอนเตโรฤดูกาลที่แล้วกด12ประตูนะเป็นดาวซัลโวของทีมยังไม่ย้ายไปไหนนะครับยังอยู่กับทีมวันนี้ก็พร้อมลงสนามเล่นร่วมกับเซดิกอิทเทนแล้วก็ทางเมเชกอิเลียนะครับนี่ก็จะเป็น3ตัวเก่งส่วนจอมแอสซิสต์ของทีมอย่างเลวินบลูมวันนี้พร้อมลงสนามนะครับในขณะที่ทางฝั่งคู่แข่งกาลาตาซารายวันนี้ 4-2-3-1 นะระบบที่คาดว่าจะได้ วางลงมานะครับทาง กองหน้าตัวเป้าเป็นเมาโรอิกาดีนะครับส่วนดิสเมอร์เทนนะครับจะเป็นตัว playmaker นะนี่ก็เป็นตัวเก๋าเลยปัจจุบันอายุ37ปีแล้วนะครับอดีตแข้งนาโปลี ส่วนปีกขวาแน่นอนก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเบริสออปเปอร์ยิลมัสนะครับที่ ก็ยิงไปแล้ว1ประตูในลีกฤดูกาลนี้นะครับตรงกลางครับมีซาร่าจะเล่นร่วมกับทางลูคัสตอเรล่าอดีตกองกลางอาร์เซนอลนั่นเอง โดยเงื่อนไขครับเกมนี้เปิดให้ทาง ทีมเยือนกาลาตาซายบุกไปเหนือกว่า 0.5 บอลคู่นี้น่าเชียร์ทีมเยือนกาลานี่แหละครับด้วยเกรดบอลที่มันดีกว่าเยอะเลยแล้วก็ส่วนเจ้าถิ่นในผลงานที่ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันออกทะเลไปไกลครับกูไม่กลับเลยแถมเล่นไม่ดีด้วยดูแล้วเกมนี้ต้านไม่อยู่หรอกครับเชียร์กาลาได้เลยครับสกอร์ที่คาดยังบอยจะแพ้กาลาตาซารายนิ่มๆครับ0-2 สกอร์รวมออกต่ำ คู่ที่2ครับในรายการเดียวกันนะครับเป็นเกมในรอบเพลย์ออฟนัดแรก เกมระหว่างดินาโมเคียฟพบกับซัลซ์บวกจะเริ่มเตะกันเวลา 2:00 ตรงนะครับคู่นี้ก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าเริ่มจะมีความสูสีกันพอสมควรแล้วนะครับทั้ง2ทีมนี่ซีซั่นเพิ่งเปิดฤดูกาลไปเองนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่ด้วยเพราะว่าอย่างดินาโมเคียฟเนี่ยออกสตาร์ท2นัดแรกนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันชนะทั้ง2เกมนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับ3ในลีกตัวเองส่วนซัลซ์บวกนี่3นัดแรกเก็บ9คะแนนชนะรวดเป็นจ่าฝูงบอลออสเตรียนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดา ในขณะที่ผลงาน5นัดหลังสุดครับ ก็ดีทั้งคู่แหละครับชนะ4เสมอ1ไร้พ่ายคือทั้งหมดนี่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยและนี่เป็นการพบกันหนแรกนะครับเพราะบอลคู่นี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อน ในส่วนของตัวผู้เล่นครับวันนี้ที่คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างฝั่งของเจ้าถิ่นเนี่ยก็จะมาในระบบเก่ง 4-5-1 นะครับตัวสำคัญก็คือดาวซันโวกองหน้าตัวเป้าของทีมครับคือง้างเป็นเข้าจริงๆครับสำหรับวาดิสลาฟวานัตนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับคมเป็นบ้าเลยตัวนี้นะครับอายุ 22 ปีเท่านั้นนะดาวยิงชาวยูเครนนะครับวันนี้พร้อมลงเป็นตัวจริงส่วนปีกซ้ายตัวเก่งอย่างวาดิสลาฟคาบาเยฟวันนี้ก็พร้อมลงเล่นเหมือนกันนะครับตรงกลางครับตัว จอมแอสซิสต์ของทีมฮะโอเล็กซานเดอร์บิกฮารินโยนอกวันนี้พร้อมที่จะปั้นเกมแดนกลางนะครับในขณะที่คู่แข่งซัลซ์บวกครับก็พร้อมที่จะมาจัดเต็มเหมือนกันระบบการเล่นจะเป็น 4-3-3 นะก็จะมีบรัชวิชเป็นผู้รักษาประตูไบดูครับหัวใจสำคัญในแนวรับวันนี้ก็จะเล่นร่วมกับทางเปียคอฟสกี้ส่วนแดนกลางครับก็จะมีชากาดนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็ถือว่าผลงานฮอตมากนะครับทำไปแล้ว2แอสซิสต์นะก็กำลังเล่นได้ดีเลยเล่นร่วมกับดิอัมบูนะครับแล้วก็ทางคาปาโดส่วนแนวรุกครับมีทางดอกเกเลสรัตคอฟแล้วก็ดักฮิมนะครับเป็น3ประสานในแนวรุก โดยเงื่อนไขของเกมคู่นี้เนี่ยเปิดให้ทางฝั่งซาลซ์บวกเนี่ยบุกมาเหลื่อมครับบุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับที่เรทเสมอเกินเสมอมาหน่อยๆนะครับ ก็เลือกฝั่งเชียร์ได้หากดูจากลีกมาตรฐานของบอลออสเตรียต้องบอกว่าแข็งแกร่งกว่าบอลจากยูเครนนะครับ คือโค้ชของซาลซ์บวกเองก็ถือว่าไม่ธรรมดาจัดจ้านนะนี่ก็คือมือขวาอดีตมือขวาของเจอร์เกนคล็อปนั่นเองก็ดูแล้วเกมนี้ยากครับที่จะถึงขั้นที่จะต้องบอกว่ามาเยือนทางดินาโมเคียฟแล้วจะแพ้กลับไปเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าแข็งแกร่งมากๆสำหรับทีมจากซาลซ์บวกทีมนี้นะครับ ดีพอครับที่จะบุกไปชนะได้ด้วยครับหากอย่างแย่ก็แค่เสมอน่าเชียร์ซาลซ์บวกครับมีแต่เจ้ากับเจี๊ยนะครับคู่นี้ สกอร์ที่คาดครับดินาโมเคียฟจะแพ้ซาลซ์บวก 1-3 สกอร์รวมจะยิงกันเยอะครับออกสูงครับ คู่ที่3ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกครับเกมระหว่างมาโม่พบกับสปาร์ตาปรากเริ่มเตะกันเวลา 2:00 ตรงนี่ก็เป็นการเจอกันของสองทีมจ่าฝูงนะทีมหนึ่งจ่าฝูงจากสวีเดนอีกทีมจ่าฝูงจากลีกเช็กนะครับอย่างมาโม่เนี่ยทำผลงานในลีกได้ดีมากตอนนี้เป็นจ่าฝูงในบอลสวีเดนนะครับหลังผ่านไป19เกมนี้ก็นำห่างอันดับ 2-9 แต้มเข้าไปแล้วโอกาสคว้าแชมป์นี่ต้องใช้คำว่าสดใสครับในขณะที่ทางฝั่งสปาร์ตาปรากนี่เพิ่งเริ่มซีซั่นไป5เกมไม่มีปัญหาเพราะว่าชนะทุกเกมเลยเจอใครชนะหมด ฟอร์ม5นัดหลังสุดนี่ต้องบอกว่าดีพอกันเพราะว่าเจ้าถิ่นเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้แค่เกมเดียวส่วนทีมเยือนก็แพ้ไม่แพ้ใครเลยนะฝั่งทีมเยือนนี่ไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะ4และเสมอ1นะครับ ในขณะที่ head to head ครับบอลคู่นี้นี่ เจอกันมา3ครั้งเท่านั้นเองทางฝั่งของสปาร์ตาปรากนี่ชนะไป2ครั้งนะครับในขณะที่ทางมาโม่เนี่ยชนะได้1ครั้ง ในเรื่องของสภาพทีมครับวันนี้ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามเจ้าถิ่นระบบ 3-4-3 นะครับตัวสำคัญคือ3แนวรุกครับยิงกระจายนะ3คนนี้ไม่ว่าจะเป็นบอสเทมกองหน้าตัวหลักเลยนะครับ9ประตูกับ5แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ครับเล่นร่วมกับจอร์เกนเซ่นแล้วก็คริสเตนเซ่นนี่เป็น3ตัวเก๋าของทีมนะครับ3ตัวที่เล่นกันมานานนะครับตรงกลางครับมีทางกองกลางจอมแอสซิสต์ของทีมนะนั่นก็คือลาสเบิร์กยอนเซนนะครับกองกลางชาวนอร์เวย์นะ ปัจจุบันนี้ก็วัย 25 ปีเท่านั้นแต่ว่าก็เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางเลยคุมจังหวะแล้วก็ออกบอลคมๆได้หลายหลายดอกกันฤดูกาลนี้นะครับส่วนวิงแบ็กฝั่งซ้ายจอมแอสซิสต์อย่างทาฮาอับดิอาลีนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามก็เป็นปีกชาวสวีดิชนะครับ นี่คือตัวหลักๆของทีมส่วนสปาร์ตาปรากจะเช็คระบบเดียวกันนะครับจะมีเจนเซ่นเป็นผู้รักษาประตูทางปาเวลกาจะเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับตรงกลางครับก็จะมีทางซาดิเอก ที่จะจัดตัดเกมร่วมกับทางโซบัคเคนนะครับส่วนไพรเซโดจะเป็นวิงแบ็กทางขวานะครับทางซ้ายจะเป็นหน้าที่ของไวส์เนอร์ แนวรุกครับโตซี่คานิกี้แล้วก็ฮาราซินนะครับจะเป็น3ประสานในแนวรุกวันนี้ก็ตัวหลักยังอยู่กันครบสำหรับทีมเยือนก็ถือว่าจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนามได้ด้วยกันทั้งคู่เลย ส่วนเงื่อนไขครับเกมนี้เปิดมาที่มาโม่เนี่ยเหนือกว่าอยู่ 0.25 กากาโกกัวครับเรทแบบนี้นะเล่นในบ้านแท้ๆเลย คือเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นบอลที่เราคุ้นหูอยู่แล้วมาโม่นี่คือโอ้โห ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับสำหรับสายเชียร์เนี่ยนะฮะดูเหมือนจะดีนะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วมาตรฐานบอลสวีเดนมันยังสู้บอลจากเช็คไม่ได้นะครับลีกเช็คตอนนี้ยกระดับไปติดท็อป 10 ของลีกที่ดีที่สุดในยุโรปไปแล้ว ก็ยังมีช่องว่างครับระหว่างบอลเช็คกับบอลสวีเดนนะในขณะที่บอลสวีเดนนี้ยังอีกไกลเลยนะครับหากเทียบกับเช็คเนี่ย ดูแล้วเกมนี้ ทีมเยือนครับมองว่าปิดประตูแพ้นะครับทีมเยือนจะไม่แพ้เผลอๆจะบุกไปชนะได้ด้วยนะเชียร์สปาร์ตาปรากได้เลยผมว่าเกมนี้ โอกาสเสมอเนี่ยเป็นไปได้แต่ว่ามุมที่จะบุกไปชนะมีสูงเหมือนกันนะครับกับเรทนี่เห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โหเจ้าถิ่นเหนื่อยแน่ครับสกอร์ที่คาดครับมอโมจะแพ้สปาร์ตาปราก2-3 ยิงกันยับครับสกอร์รวมออกสูง คู่ที่4ครับไปกันที่ศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับเป็นเกมระหว่างโรเซนบอร์กพบกับลิวสตอมคู่นี้จะเตะกันเที่ยงคืน โรเซนบอร์กนี่อยู่กลางตารางตอนนี้อยู่อันดับ8ในขณะที่ผลงานนี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่นอนไม่ได้เลยนะครับส่วนทีมเยือนลิวสตอมอันนี้อาการหนักเลยเพราะว่าอยู่อันดับ13ก็ทั้งลีกนี่มีอยู่แค่16ทีมนี่เหนือโซนตกชั้นแค่2คะแนนเท่านั้นพูดง่ายๆตอนนี้หนีตกชั้นอยู่ ในขณะที่ฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดเจ้าถิ่นนี่ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นมาพอสมควรหากเทียบกับช่วงต้นซีซั่นในขณะที่ทีมเยือนนี่ชนะนัดเดียวในช่วง5เกมหลังสุดแพ้ไป3แล้วก็เสมอ1เกม ซึ่ง3เกมหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะตอนนี้ความมั่นใจนี่ต้องบอกว่าเป็นศูนย์ ในเรื่อง head to head ครับก็เป็นสิ่งเดียวที่ลิวสตอมนี่เอามาคุยได้เพราะว่าดีกว่าเพราะว่าเจอกัน5หนหลังสุดนี่ปรากฏว่าลิวสตอมชนะได้ถึง4ครั้ง บอลคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางอย่างชัดเจนนะครับส่วนโรเซนบอกชนะได้แค่ครั้งเดียวจาก5นัดหลังสุด เพียงแต่ว่าการเจอกันในหนหลังสุดเนี่ยก็คือหนล่าสุดที่เพิ่งเจอกันไปเนี่ยเตะกันไม่จบนะเพราะเกมเนี่ยถูกยกเลิกไปก่อนนะครับผู้เล่นคนสำคัญที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้นะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนโรเซนบอกก็จะมาในระบบเก่ง 4-3-3 นะก็จะมีตัวสำคัญอย่างไซเด้นะครับเป็นแนวรับเล่นร่วมกับทางเนมซิก ส่วนแนวรุกครับตัวความหวังของทีมวันนี้ก็พร้อมลงสนามกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโนอาโฮมกองหน้าตัวเป้าถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้จะยิงได้แค่ลูกเดียวนะแต่ว่าก็เป็นตัวพักบอล ที่เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีทั้งทางบราโฮมแล้วก็ทางไรเทนซันเดย์นะครับวันนี้ก็พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย ไปดูคู่แข่งครับลิวสตอมระบบการเล่น 3-4-3 ตัวสำคัญคือ3แนวรับนะทั้งตัวเอเนเซนกาเบรียลเซนแล้วก็ฟอสเป็น3กองหลังที่มีประตูกันหมดเลยฤดูกาลนี้ ยิงรวมกันไป4ลูกแล้วนะครับก็เกือบจะเท่ากองหน้าอยู่แล้วนะส่วนเลเน่โอเซนก็จะเป็นกองหน้าตัวเป้าก็เป็นตัวความหวังของทีมคิตาลิโนกับทางคัสบักครับวันนี้จะเป็นตัวริมเส้นนะครับ โดยเงื่อนไขของเกมคู่นี้นี่เปิดให้ทางฝั่งของโรเซนบอกเหนือกว่า 0.5 หากดูจากฟอร์มการเล่นนี่ ก็ต้องบอกว่าโรเซนบอกดูดีกว่านะครับทั้งอันดับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยดีกว่าแน่นอนแต่หากดูจากราคาบอกเลยครับสอบพลิกครับบอลคู่นี้ Head to Head ก็ฟ้องอย่างชัดเจนว่าลิวสตอร์มักจะสู้โรเซนบอกได้ไม่ว่าจะอยู่ในฟอร์มไหนก็ตามปีไหนก็ตามนะครับดูแล้วมีสิทธิ์พลิก มีสิทธิ์ที่จะทีมเยือนจะชนะได้เลยนะครับบอลแบบนี้บอล3หน้าเชียร์ไปที่ลิวสตอมครับให้ไปเป็นทีเด็ดเลยวันนี้ตัวนี้น่าจะมาครับลิวสตอมไม่น่าพลาดครับ สกอร์ที่คาดครับโรเซนบอกแพ้ลิวสตอม2-4 สกอร์รวมออกสูง คู่ที่ 5 ครับไปกันที่ศึกบราซิลเซเรบีกันบ้างครับก็โยกทวีปไปเลยนะครับเป็นเกมระหว่างมิราโซพบกับโบตาโฟโกเปรโตเริ่มเตะเวลาตี 5ตรงมิราโซนี่เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับในตอนนี้โอกาสเลื่อนชั้นมีสูงเลย21 นัดมี38 แต้มส่วนทีมเยือนนี่อยู่อันดับ16อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่4คะแนนเท่านั้นเองฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดเจ้าถิ่นยังแรงไม่มีแผ่วเลยนะครับชนะ4เสมอ1ไร้พ่ายส่วนทีมเยือนนี่ต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นนะชนะนัดเดียวเสมอ2แล้วก็แพ้2เกม ส่วน head to head ครับบอลคู่นี้ถือว่าสูสีนะเพราะว่า5หนหลังที่พบกันนี่มิราโซชนะได้2ครั้งส่วนโบตาโฟโก้ชนะ1ครั้งและอีก2ครั้งเป็นการเสมอกันก็ไม่ได้ขี่กันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าบอลคู่นี้นี่จบเสมอเยอะเหมือนกัน จุดสังเกตคือบอลคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยไม่เคยชนะแพ้กันเกิน1ประตูเลยคือสกอร์มักจะออกเบียดนะครับคือพูดง่ายๆว่าเหนือกว่ากันเยอะนี่ไม่ได้เลยบอลคู่นี้เบียดตลอด ไปดูสภาพทีมกันบ้างครับทางฝั่งเจ้าถิ่นก่อน 4-5-1 ครับระบบเก่งเดลาตอเล่ล่าตะข่ายฤดูกาลนี้7ลูกเข้าไปแล้วที่ยิงนะครับส่วนเดนิซินโยแล้วก็กาเบรียลแล้วก็ชิโก้นะครับจะเป็น3กองกลางเฟร์นันดินโยครับเดินเกมริมเส้นฝั่งซ้ายเนโต้เป็นตัวรุกฝั่งขวานะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กจอมทำประตูอย่างโอตาวิโอครับวันนี้ก็พร้อมที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับเซกานะครับจอมแอสซิสต์ แบ็กซ้ายของทีม โบตาโฟโก้ระบบ 3-5-2 ครับวันนี้ก็จะใช้คู่หน้าทั้งอันดราเดกับเจซุสจับคู่กันยิงประตูนะครับมาเตอุส รวมถึงทางโบเชชาแล้วก็คอสตาเป็น3กองกลางแนวรับยังมีดีอาร์ซันเชสแล้วก็คอสตานะครับส่วนคาร์ลอสจะเฝ้าเสา เงื่อนไขเปิดให้มิราโซเหนือกว่า 0.75 ครับบอลคู่นี้นี่ชั้นบอลสู้กันไม่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มเกรดนักเตะผู้เล่นนะครับรวมถึงสภาพแวดล้อมได้เล่นในบ้านของทีมเก่งกว่าด้วยประกอบกับลีกบราซิลเซเรบีเนี่ยราคานี้นี่ก็เอาตรงๆเลยครับแทบไม่มีพลิกเลยเจ้าบ้านกินตลอดแถมเป็นทีมทำเงินอันดับต้นๆมาตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแล้ว แล้วก็ยังไปต่อเรื่อยๆนะไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยดูแล้วเกมนี้ตามทรงครับไม่มีพลิกเชียร์มิราโซครับสกอร์ที่คาดมิราโซชนะโบตาโฟโก้ 1-0 สกอร์รวมออกต่ำครับ คู่ที่ 6 ครับไปกันที่บราซิลเซเรบีลีกเดิมเลยครับคราวนี้เป็นเกมระหว่างบวยกัวรานี่พบกับซานโตสทีมนี้กำลังจะได้เลื่อนชั้นในฤดูกาลนี้ครับฟอร์มแรงมากเตะกันตี 5นะครับเจ้าบ้านตอนนี้เป็นทีมบ๊วยอยู่นะครับอย่างที่บอกไปคืออยู่อันดับ 20 เลยห่างจากโซนปลอดภัย 6 คะแนนแต่ว่าในเรื่องแต้มนี่ยังพอมีลุ้นที่จะอยู่รอดได้หากทำผลงานได้ดีนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล ส่วนซานโตสนี่เป็นทีมอันดับ 2 ของลีกตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงอยู่ 1 คะแนน ในเรื่องของผลงาน 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านนี่ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 หากมองว่าเป็นทีมบ๊วยและทำผลงานได้ขนาดนี้แพ้นัดเดียวจาก 5 เกมหลังสุดนี่อันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับช่วงหลังคือต้องจับตาดูแล้วนะครับยกระดับการเล่นได้น่ากลัวมากๆหากดูดีๆนี่ช่วงหลังเก็บแต้มได้มากกว่าซานโตสซะอีกครับ เพราะว่าซานโตสนี่ชนะแค่ 2 จาก 5 นัดหลังสุดอย่างเกมล่าสุดนี้ซานโตสก็แพ้กับอาไวคาบ้านเลย 0-1 ช่วงนี้ตามไม่ค่อยได้ครับซานโตสเจ๊งอย่างเดียวเลย Head to Head ครับ5หนหลังสุดซานโตสชนะ 3 ครั้งกัวรานี่ชนะ 1 ครั้งอีกครั้งหนึ่งเสมอกันนะครับ ไปดูสภาพทีมกันบ้างครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามอย่างทางฝั่งเจ้าถิ่นครับกัวรานี่บวยวันนี้ก็จะใช้ซูซ่าดันตัสแล้วก็วิกเตอร์นะครับเป็น 3 แนวรุก ตัวความหวังไม่มีใครนอกจากดันตัสนะครับก็คาโยดันตัสนี่ก็ฤดูกาลนี้ก็ซัดไปแล้วกระจายเลยนะครับดาวยิงวัย31 ปี 9 ประตูเข้าไปแล้วก็จะเป็นตัวแบกทีมบูโน่มาลอนแล้วก็บิสโป้เป็น3กองกลางส่วนซานโตสครับจัดเต็มเหมือนกันวันนี้ 4-3-3 ปิตุก้ากองกลางตัวเก่งนะเล่นร่วมกับแซจินโยตัวความหวังเลยนะครับแล้วก็มีชมิดคนหนึ่งโอเตโรฟุชแล้วก็ออกุสโตจะเป็น3แนวรุกตัวสำคัญก็คือออกุสโตครับฤดูกาลนี้มีส่วนร่วมกับ11ประตูด้วยกันนะครับ เงื่อนไขเปิดให้ซานโตสบุกไปเหนือกว่าอยู่ที่ 0.25 ตอนนี้กัวรานี่เป็นทีมที่ทำเงินแบบเงียบๆมาสักระยะหนึ่งแล้วใครตามก็จะรู้ดีนะครับจะทราบเป็นอย่างดีเลยว่าทีมนี้ช่วงหลังนี่โอ้โหกินอย่างเดียวนะครับต่อให้อันดับเป็นบ๊วยเนี่ยกินดีนักแลนะครับ ก็คือพอมีเงื่อนไขเปิดมาแล้วพวกเขามักจะทำได้ดีกว่าเงื่อนไขนะครับเจอจ่าฝูงเจอทีมเก่ง คู่แข่งเหนือกว่าเยอะๆเสร็จครับกัวรานี่ช่วงหลังนี่คืออย่างที่บอกไปทีมบ๊วย5นัดหลังแพ้นัดเดียวแบบนี้กินแทบทุกเกมนะครับ5นัดหลังสุดกินไป4เกมหลุดเสียไปเกมเดียวขณะที่โบตาโฟโก้นี่อยู่ในเรทอันตรายครับซีเรบีนี่จากที่เช็คดูนี่ เรทนี้ครับบุกไปเหนือกว่าเรทแบบนี้ส่วนใหญ่ออกเจ๊งนะครับปีนี้บอลคู่นี้เป็นบอลมีสิทธิ์พลิกล็อกได้มากที่สุดประจำวันนี้แล้วนะครับเชียร์ไปที่กัวรานี่ดีกว่าครับมองว่าเกมนี้น่าจะกินได้เลยครับสกอร์ที่คาดออกแบบเดิมครับกัวรานี่จะได้กินครับชนะซานโตส 1-0 สกอร์รวมออกต่ำครับคู่สุดท้ายครับในบราซิลเซเรบีเหมือนเดิมนะครับเป็นเกมระหว่างอเมริกามิเนโรพบกับชาเปโคเอนเซ่ เริ่มเตะกันเวลา 5:00 ตรงก็เป็นเวลาเดียวกันหมดเลยนะครับในบอลบราซิลวันนี้ ทางเจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมอันดับ4ตอนนี้ก็มีลุ้นเลื่อนชั้นอยู่หากยังเกาะอันดับแบบนี้ไปจนจบซีซั่นก็สบายๆครับไปได้แต่ว่า ยังไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าทีมที่ไล่หลังมานี่ต้องบอกว่าหายใจรดต้นคอเลยตอนนี้ก็เลยต้องเน้นทุกแต้มนะครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านวันนี้ก็ต้องเอาให้ได้3แต้มสำหรับเจ้าถิ่นนะ ส่วนชาเปโคเอนเซ่ตอนนี้อยู่ในโซนตกชั้นเลยอันดับ18ห่างจากโซนปลอดภัยอยู่4คะแนนก็ยังพอมีลุ้นนะครับแต่ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีไปดูผลงาน5นัดหลังสุดกันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเจ้าบ้านดีกว่าเยอะครับอเมริกามิเนโรชนะ1เสมอ4คือชนะนัดเดียวก็จริงแต่ว่า ไม่แพ้ใครนะฮะเป็นทีมแพ้ยากแต่เสมอเยอะไปหน่อยส่วนฝั่งทีมเยือนอันนี้ไม่ต้องพูดเลยแพ้4เกมรวดนะครับจาก5เกมหลังสุดก็ตอนนี้กูไม่กลับละ ล่าสุดนี่ก็เปิดบ้านแพ้บ๊วยเลยนะครับอย่างกัวรานี่0-4คือแพ้บ๊วยเละขนาดนี้นะครับตอนนี้จะเอาอะไรไปมั่นใจครับสำหรับทีมเยือนอย่างทางด้านของ ชาเปโคเอนเซ่นะครับ ก็ head to head ครับไปดูกันนิดนึงคู่นี้มักจบด้วยผลเสมอนะเป็นจุดเดียวที่ยังพอมองว่ามันอาจจะพลิกได้บ้างเล็กๆนะครับ5หนหลังสุดพบกันเสมอไป4ครั้งนะครับบอลคู่นี้เจอกันทีไรออกเสมอตลอดเลยส่วนอเมริกามิเนโรชนะได้แค่ครั้งเดียว ไปดูสภาพทีมกันหน่อยครับ ตัวสำคัญของทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนก็ระบบการเล่นจะเป็น 4-2 คู่หน้าจะเป็นฟาบิโยกับดาโวนะครับก็ดาโวนี่เหมือนยืนเป็นตัว ประกอบนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ยังยิงไม่ได้เลยส่วนฟาบิโยนี่กดไปแล้ว6ประตูในฤดูกาลนี้เป็นตัวความหวังเลยนะครับ ส่วนตัวริมเส้นครับตัวจี๊ดของทีมอย่างจูนินโญ่แล้วก็อาเล่นะครับวันนี้ก็พร้อมที่จะลงสนามอย่างจูนินโญ่กดไปแล้ว5ลูกอาเล่นี่4ประตูนะครับปีก2ฝั่งนี่ยิงรวมกันเกือบ10ลูกเข้าไปแล้วนะครับส่วนดาโวยังย้ำอีกครั้งยังไม่ยิงเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับก็ต้องมองอย่างนั้นไปส่วนคู่แข่งครับ3-5-2ครับเปรอตติครับกองหน้าตัวเป้าตัวนี้ก็เป็นดาวยิงชาวบราซิเลียนวัย26ปีนะทางเปโดปารติส่วนคู่หน้าที่จะประสานงานกันนั่นก็คือทาง นายอิลตันนะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามเป็นกองหน้าร่างเล็กนะครับ ฤดูกาลนี้ยังไม่มีประตูยังเป้าสะอาดอยู่ส่วนตัวที่เก่งของทีมอย่างปีกซ้ายอย่างมาซินโยวันนี้พร้อมลงสนาม แล้วก็จะมีปีกขวาอย่างมาเซลินโยนะครับคนละตัวกันนะมาซินโยในปีกซ้ายส่วนมาเซลินโยในปีกขวานะครับและตรงกลางก็จะมีมาลนคาวาไฮล่าแล้วก็ทางโฟกินโยนะครับเป็น3ประสานในแดนกลาง เงื่อนไขที่เปิดออกมานี่ให้ทางฝั่งของ อเมริกามิเนโรนะครับเหนือกว่า1ชั้นเลยก็ถือว่าแพงเหมือนกันเพราะว่าบอลคู่นี้มักจบผลเสมอนะแต่ถึงแม้ว่า head to head จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าสภาพตอนนี้ชาเปนี่เหมือนบอลไม่ซ้อมอะครับ ลงเตะเลยไม่ต้องซ้อมทรงมันเป็นแบบนั้นครับอยู่ในจุดที่ไม่ไหวจริงๆนะ แล้ววันนี้ต้องเจอกับทีมที่ฟอร์มต้องบอกว่าดีสุดๆเลยอะคือแพ้ยากอยู่แล้วสำหรับเจ้าถิ่น ถ้าจะสวนก็อยู่เฉยๆดีกว่าครับกับบอลคู่นี้นะ มองว่าหากเจ้าบ้านนำเร็วก็ยิงทะลุครับเพราะตอนนี้ทีมเยือนไม่มีกระจิตกระใจจะสู้เลยนะครับคือหากโดนก่อนก็รอแพ้ครับตอนนี้ชาเปโคนเซ่ก็ต้องไปเรียกขวัญและกำลังใจกันก่อนเลยนะฮะหากโดนเร็วไหลครับบอลคู่นี้ ก็เชียร์อเมริกามิเนโรไปได้เลยสกอร์ที่คาดเจ้าบ้านชนะ 3-0 ครับสกอร์รวมออกสูง7ตัวครับวันนี้มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีตัวไหนอย่างไรบ้างนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก3คู่นี้เชียร์ไปที่กาลาตาสลายครับวันนี้จะบุกไปเยือนยังบอยเงื่อนไขให้ทีมเยือนเนี่ยแหละครับกาลาเหนือกว่า 0.5 เชียร์ได้เลยเชียร์กาลา ก็ คิดว่าจะชนะได้ 2-0 ครับสำหรับทีมเยือนนะก็สกอร์รวมออกต่ำครับ ดินาโมเคียฟเจอซัลซ์บวก เงื่อนไขนี่เปิดมาให้ซัลซ์บวกเหนือกว่าเลื่อมๆนะครับ ก็เลือกฝั่งเชียร์ได้เชียร์ซัลซ์บวกเลยครับมองว่าบุกไปชนะได้ 3-1 สกอร์รวมออกสูง อีกคู่หนึ่งเมาโม่เจอกับสปาร์ตาปรากเมาโม่เหนือกว่า 0.25 เชียร์ทีมเยือนครับเกตบอลดีกว่าสปาร์ตาปรากจะบุกไปชนะ 3-2 ครับสกอร์รวมออกสูงนะครับ แล้วก็ในบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1ครับ เกมระหว่างโรเซนบอร์กพบกับลิวสตอม คู่นี้โรเซนบอร์กเหนือกว่า 0.5 ให้เชียร์ลิวสตอมครับมองว่าลิวสตอมจะบุกไปถล่มโรเซนบอร์ก 4-2 สกอร์รวมจะออกสูง บราซิลบีช่วงตี 5ครับมิราโซกับโบตาโฟโกมิราโซเหนือกว่า 0.75 มองว่าวันนี้ไม่พลิกนะครับมิราโซจะมาครับชนะ 1-0 ครับได้กินมุมหนึ่งเบาๆสกอร์รวมออกต่ำกัวรานี่เจอซานโตสครับซานโตสเหนือกว่า 0.25 เชียร์กัวรานี่ได้เลยนะครับมองว่าเกมนี้กัวรานี่จะมาครับชนะ 1-0 สกอร์รวมออกต่ำช่วงนี้กัวรานี่ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นทีมทำเงินเงียบๆทำเงินมาแทบทุกนัดเลยในช่วง5นัดหลังสุดนะครับถึงแม้จะเป็นบ๊วยแต่ว่าโอ้โหกำไรอื้อซ่าสำหรับใครที่ตามนะวันนี้ก็ยังตามได้ต่อ ส่วนอเมริกามิไนโรนะครับเจอชาเปโคเอนเซ่ ก็อเมริกามิเนโรเหนือกว่า1ชั้นก็ไม่น่าพลิกครับชาเปช่วงนี้เหมือนเตะบอลไปเหม่อไปครับนักเตะ สู้ใครไม่ได้เลยล่าสุดแพ้บ๊วยด้วยก็ชั้นหนึ่งเชียร์อเมริกามิเนโรไปได้เลยน่าจะชนะ 3-0 ครับสกอร์รวมออกสูง นี่คือ7คู่กาลาซอฟบวกสปาร์ตาปรากลิวสตอร์มิราโซโกนานี่แล้วก็อเมริกามิเนโรนะครับ7ตัวนี้ที่คัดมาฝากกัน ก็สามารถติดตามมาได้นะครับฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยสำหรับเอียนรัชคัดบอลเด็ดนะครับแนวทางก็เน้นในเรื่องของเรทนะครับมองในเรื่องของภาพรวมแล้วก็มองมาที่เรทเป็นน้ำหนักสำคัญเลยแล้วก็เทียบกันนะครับส่วนในเรื่องของบอลเต็งไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่านี่ตัวไหนก็ตามที่ใน7ตัวเนี้ยสวยสุดเนี่ยผมจะหยิบมาเป็นตัว VIP ตัวบอลเต็ง ก็ช่วงที่ผ่านมาใครตามก็อย่าลืมฝากบอกเพื่อนกันด้วยนะครับนะก็ฝากติดตามกันนิดนึงนะไหนๆได้กำไรกันแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับมาแบ่งปันกำไรกันได้นะครับยังถูกอย่างต่อเนื่องช่วงนี้ก็โอ้โหนี่ล่อไปจะครึ่งเดือนแล้วนะครับอ่ะก็ลุยกันต่อวันนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรอย่าลืมนะครับเข้ามารับกันได้เลยในกลุ่มในช่องคอมเมนต์นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะก็สามารถเข้ามาได้ร่วมทางกันครับ600กว่าท่านตอนนี้สำหรับกลุ่มของเรา ไปใครจะบวกก็เชิญนะครับเชิญเข้ามาได้เลยนะครับตัวเดียวเน้นๆสวยๆย้ำตลอดนะครับวันนี้ก็แน่นอนมั่นใจมากว่าจะมานะครับ ส่วน7ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับได้ทวนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีครับ